สวัสดีค่ะ คุณรตีเล่าสู่กันฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หวานอมเปรี้ยวคือบักท่านบ้านเฮานี่แหละจ้า <laughs> เฮาสิไปเก็บบักท่านฝรั่งกันมื้อนี้ เดี๋ยววันนี้พาไปเก็บ Mirabelle นะคะ Mirabelle หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า cherry plum นะคะ หรือเชอร์รี่พลุมแล้วแต่อันเฮาเอิญนั่นหมากท่านฝรั่ง ป่ะ นี่พามาเก็บจ้ะ คือบักท่านบ้านเฮานี่ล่ะ ถ้าไผหูจักน้ำทงน้ำทาเด้อไผเคยไป ทงหน้าแต่สมัยเป็นเด็กน้อย นี่ หล่นเต็มอยู่ค่ะ ตอนนี้บ่หลายปานใด เริ่มน้อยลงเรื่อยๆแล้ว เริ่มสิวายแล้วค่ะ ก็สิมีคนมาเก็บ นำอยู่ นี่ เพราะว่ามันมีหน่อยๆ แต่กี้หลายแห้ง หล่นลงมาเรื่อยๆ ต้นใหญ่ๆนี่จ้ะ นี่ต้นมัน ต้นกิ่งก้านสาขาแตกออกไป นี่ ต้นใหญ่ ว่ายเหรอ สุกโคบล่นหมดแล้วจ้า ยังย่างซุ่มหล่นลงมา เก็บเอาก็พอได้กินอยู่ คนอยู่นี่เขาก็เก็บอยู่ค่ะแต่เก็บพอได้กิน เพราะว่าถ้าเขาว่า ต้นไม้ หรือว่าหมากไม้ที่อยู่น้ำขางทาง น้ำเลาะถนนจังสิ ถ้า ส่วนมาก คนก็สิบ่เก็บเอาหรือเก็บอยู่แต่เก็บน้อยๆบ่เก็บเอาหลาย แล้วเขาก็สิจ้งไว้ให้นกให้กา กิน หรือว่าปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาติ ให้ระบบนิเวศมันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน เฮ็ดคือกันจ้ะ ผลหมากรากไม้น้ำขางทางคือกัน นี่ มาเก็บ Mirabelle หมากท่านฝรั่ง หล่นเต็มขี้ดินอยู่คุณนะฟังนี่แห้งหลาย คุณนะลงไปหลายแห้งจ้ะ หมากท่านฝรั่ง รสชาติก็ออก เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ คือบักท่านนี่ล่ะเปรี้ยวอมหวานคือบ้านเฮา มาเก็บกันทีนี้ คือบักท่านบ้านเฮาอีหลีจ้า นี่ <laughs> เปรี้ยวอมหวาน มึงดูล่ะลดลงมาใกล้สิไหว้แล้วนี่สิเมิดแล้ว ทั้งฝนตกทั้งลม นี่ พอละจ้า มันดูใส่ถุงหนึ่งล่ะเก็บแป๊บเดียว หลายแล้วหลายแล้ว ลดลงมา แล้วมีผู้มาเก็บมันก็เน่าไป จังสิงาม งามคักนี่ บัดนี้ก็ ถ้าปีหน้าเด้อค่ะที่นี่ ปีหน้าถ้าได้มาอีกก็สิจังสิได้มาเก็บ ได้หลายแล้ว พอละที่นี่ กลับบ้านจ้ะ อุ้ยเห็นก็อยากเก็บอีก พอละจ้ะ กลับบ้านจ้า ย่างมาจากทางพูนค่ะ เป็นหมองอยู่หมองเศร้าเป็นอพาร์ตเมนต์ เมื่อนี้แดดดีฮ้อน ลมวอยวอยเจ้าฝนสิตกหรือบ่ตก นี่ต่อมาก็เป็นสนามเด็กเล่น นี่ค่ะ เป็นหมองเด็กน้อยเล่นฟุตบอลเล่นผู้ใหญ่ก็ได้ นี่ เล่นประตูน้อย ย่างลงไป ฝั่งนั่นก็เป็น โต๊ะเทนนิส สองโต๊ะจ้ะอยู่ทางนั้น ออกไปนี่ก็ไปถนนเลี้ยวขวาออกไปนู่นก็เป็นถนนใหญ่ นี่แหละ เก็บได้หลายแล้วพ่อละจ้ะ ไหว้ละเมิดละปีนี้ ปีหน้าว่ากันไหม ขันยังอยู่เมืองนี่อยู่ยังอยู่สตุ๊ดการ์ดยังอยู่เยอรมันอยู่ นี่คือต้นมัน Mirabelle หรือบักท่านฝรั่ง <laughs> ได้มาแล้วก็ล้างนะคะนี่ล้างแช่น้ำแล้วก็ล้างออกให้สะอาด เก็บไว้กินหน่วยสดก็ได้ หรือเฮ็ดแยมก็ได้ นี่ ถ้ามันหลายกินบ่ทัน อยากทำเป็นแยมก็ทำได้ นี่ คือหมากท่านอีหลี <laughs> นี่คือหมากท่านบ้านเฮาอีหลี นะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ ล้างให้สะอาด แต่ต้นไม้เนี่ยคือมันอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ไม่มีสารเคมี ไม่มี สารพิษ เพราะว่าไม่ได้อยู่ติดถนน ที่รถยนต์วิ่งไปวิ่งมาไม่ได้ติดทางหลวงไม่ได้ติดถนนใหญ่ ก็คือ เรื่อง สารพิษหรือสิ่งปนเปื้อนไม่มีอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่เราก็ล้างออกให้สะอาด ล้างขี้ฝุ่นขี้หญ้าออกห้ามี <laughs> บ่มีหมาไปเหี่ยวใส่ดอกตี้ <laughs> เดี๋ยวปีหน้าพาไปเก็บอีกค่ะ Mirabelle Mirabelle หรือ cherry plum แต่ภาษาไทยเนี่ยจักสิมัน คำหยัง เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ เสร็จ เผลอเก็บหน่วยเน่ามานำก็เอาทิ้ง ไม่ต้องเสียดาย บ่ได้ซื้อหาเก็บเอา นี่ค่ะคือ Mirabelle ที่เก็บมาวันนี้นะคะ เยอะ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  Mirabelle โตโต หวานอมเปรี้ยวคือบักท่านบ้านเฮานี่แหละจ้า <laughs> ในหน่อยก็ในบักท่านจ้า แซ่บ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ